ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
มา ในเมื่อเป็นคนของสำนัก ไม่ต้องเกรงใจ ทุกคนดื่ม
ดื่ม
ผู้อาวุโสข้าน้อยดื่มไม่เก่งจริงๆครับ คงดื่มเป็นเพื่อนท่านได้แค่จอกเดียว
ได้ พ่อไม่บังคับเจ้า
เรียกว่าอะไรพ่อเหรอแชร์ได้
ข้าแพ้การประลองอย่างน้อยก็ได้พอกู้หน้าคืนจากโต๊ะสุราบ้าง
หัวเราะอะไรกัน
เออ
พวกเจ้าสองคน มีสุราดีๆดื่มกลับไม่รอข้าเลยนะ
เอ้า
นกขาวเท่า นึกไม่ถึงว่าเจ้าก็มาเร็วเหมือนกัน
โถ่เอ้ย
หัวหน้าตระกูลจอมปราดเปรียวท่านปู่ไปเฮ่อส่วนหลานสาวไปเฉินเซียง
ไปเฉินเซียง เช เอาเรื่อง
แรดเท่า
นั่นไง
กอริลลาเท่า ดื่มสุราก็ไม่รอ
สนใจทางจานละ
เดี๋ยวพวกเจ้าต้องโดนลงโทษ3 จอกนะ
นกขาวเท่า เจ้าอยากดื่มก็พูดตรงๆ ไม่ต้องมาอ้างหรอก
ท่านปู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีเสียงของเราสวยขึ้นอีกแล้ว
เฮ้ยมีตรงนั้น
ไปคุยกันข้างในดีกว่า
หน้าผากเลย
ไม่มีใครจะมาโดนที่หมาหงจิ้นตกบ้างเหรอ เดี๋ยวก็มาโดนตกเพราะความเก่งอีกเคถังซานเก่งอย่างนี้เนาะก็จะชอบมาโดนตกเพราะถังซานเก่ง
ถังซานเก่งจริง
ตอนข้าเดินทางมาเห็นหูเหยียนเจินแรดเท่า เขามาหาเจ้าเหรอ
เฮ้ย อูเหยียนเจิ้นเป็นตัวแทนสำนักวิญญาณยุทธผู้ได้ข้าจำนนข้าปฏิเสธไป กังวลว่าพวกเขาจะกลับมาล้างแค้นเหมือนกัน เลยตัดสินใจย้ายตระกูลไปเมืองเทียนโต อยู่กับกอริลลาเท่า นกขาวเท่า ต่อไปเราคงช่วยเจ้าไม่ได้แล้ว
เอ้ย หลายปีมานี้ถ้าไม่ได้พวกเจ้าช่วยเหลือข้า
เอา
ตระกูลจอมปราดเปรียวของเราคงสูญสิ้นไปนานแล้ว น่าละอายิ่งนัก
เป็นทอดๆไป
ตอนนี้ ตระกูลเราก็ยัง
นี่เป็นแผนปะเนี่ย
ส่งสีกัน
นกขาวเท่า ข้าจะแนะนำคนคนหนึ่ง
นี่ตัวชง
เจ้าน้องน้อยของข้า
มือชงมือเทพ
เป็นอัจฉริยะในวงการหลอมโลหะ เขาได้สร้างอาวุธบางอย่าง ข้าคิดว่าเหมาะกับตระกูลพวกเจ้ามาก
หน้าไม้จูเก๋อนี่ขายได้ตลอด
อย่าได้ดูถูกเจ้านี่เด็ดขาดมันชื่อหน้าไม้จูเก๋อ ตอนนั้นสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติรอดจากการล้างบางก็เพราะอาวุธลับชั้นยอดอันนี้
ถูกต้อง อานุภาพรุนแรงมาก ทำลายทักษะวิญญาณป้องกันวิญญาจารย์ระดับ40ลงไป
จริงเหรอเนี่ย
ถ้าลองดูแล้ว ไม่โม้เลยสักนิด
ไม่ได้โม้
ท่านปู่นิ้วเจ้านี่เจาะรูตรงประตูใหญ่นั่นหรือเปล่าคะ
น้องเห็น ช่างสังเกตนะเราอะ
ถูกต้อง
ร้ายกาจริง
ๆขอบเขตการสังหารเจ้านี่กว้างขนาดเท่าไหร่
ภายใน50 เมตรครับ
เหมาะกับตระกูลเราจริงด้วยทดแทนพลังโจมตีเราได้ดี
เอาละ ข้าซื้อเจ้านี่ ราคาเท่าไหร่ข้าต้องการ200 ชิ้น
ในเมื่อท่านเป็นสหายกับท่านไท่ฐานงั้นก็120 เหรียญพูดทองครับ
ได้ ตอนนี้มี100 เหรียญพูดทองขาดอีก20 เหรียญค่อยให้ตอนตระกูลจอมทำลายมา
ผู้อาวุโสครับท่านน่าจะเข้าใจผิด ข้าหมายถึง1 อัน120 เหรียญพูดทอง
ว่ายังไงนะ ล้อข้าเล่นเหรอ
ฮะ นี่มันปล้นกันชัด
ๆใจเย็นก่อน สำนักถังทำการค้าไม่หลอกผู้บริโภค
เรื่องนี้ข้ายืนยันแทนเขาได้ ราคานี้คือราคาต้นทุนแล้วล่ะ ถ้าเจ้าเต็มใจก็สามารถซื้อมาป้องกันได้
แสดงว่าสำนักนิ่งนี่รวยมากเลยนะซื้อไปตั้งหลายอัน
ตอนนั้น50,000ไง
เก๋อนี้
เงินถัง
ข้ามอบให้ท่านเป็นของขวัญแรกเจอแล้วกัน
นี่ว่าให้ของขวัญว่ะประทับใจ first impression ว่ะ
ยังไม่รู้จักกันดีข้ารับไว้ไม่ได้หรอก
เอาอย่างนี้แล้วกันครับ ข้าน้อยชื่นชมตระกูลจอมปราดเปรียวความเร็วชวนตะลึงถ้างั้นก็ให้ข้ากับแม่นางไปประลองกัน
อีกแล้วนะ
ถ้าข้าชนะ100 เหรียญพูดทองเป็นของข้า ถ้าข้าแพ้ หน้าไม้จูเก๋อนี้ มอบให้ท่านอาวุโสไปเลย ดีไหมครับ
เจ้าจะแข่งความเร็วกับตระกูลเราเหรอ
เขาจะยอมแพ้เหรอ
ได้ ข้าประลองกับเจ้าประลองยังไงอะ
ไม่เขาว่าเขาอยากโชว์เนี่ยเหมือนโชว์ศักยภาพ
ภายในหนึ่งก้านธูปประลองในห้องโถงรับรอง
จะได้เป็นที่ยอมรับว่าเอ้ย
ขอแค่เจ้าสัมผัสตัวข้าส่วนไหนก็ได้เจ้าชนะไปเลยถ้ากลับกันข้าชนะ
ได้ จอมปราดเปรียวไปเฉินซิงโปรดชี้แนะด้วย
สำนักถังถังซาน
สำนักถังเหรอ
นี่นกขาวเท่าเจ้าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดานะ
เขาก่อตั้งสำนักถังเตรียมตัวต่อสู้กับสำนักวิญญาณยุทธ
คนชงหนึ่งกับคนชงสอง
กอริลลาเท่าเข้าร่วมแล้ว
บาริสต้าสองท่าน
ต้องดูก่อนว่าเขาเก่งมากแค่ไหน
นี่ไงเขาจะดูก่อนเนาะอาจจะเข้าร่วมไม่เข้าร่วมเดี๋ยวรอดูก่อน
เชิญ
หนึ่งการถูก
โอ้เจอ
เหมือนดังเงาไพร่
เนี่ยปีศาจสีม่วงไปอ่ะ
ความเร็วน่ากลัวกว่าที่คิดไว้อีก
ไม่แตะไม่โดนต้องแตะให้โดน
เอา
ไม่โดน อุ้ย
เดี๋ยวก็ถูกตกนะแบบนี้นะเนาะเดี๋ยวก็จ้องตากันนะอย่านะ
แต่ว่ามีแค่ฝีเท้าคงยังไม่พอ
เจ๊ใช้พลังวิญญาณยุทธแล้วอ่ะเมื่อกี้นี้ยังไม่ได้ใช้น่ะ
เขาเป็นนกอะไรนะนกเขาเหรอไม่ใช่เขาเป็นนกอะไรนะเธอ
นก
ฮูกเหรอหรือนกอะไรอ่ะนกเขา
ใช่
โหนกเขาต้องสวยขนาดนี้ปีกสวยมากอ่ะอู้
เชโอ้โดนตก
ไหวช่างงดงาม
วิญญาณยุทธนกแอ่นหางแหลมนกแอ่นหางแหลมเป็นตระกูลนกที่บินเร็วที่สุด มิน่าถึงได้ชื่อตระกูลจอมปราดเปรียวฝึกฝนแต่ความคล่องแคล่ว
เซียงเซียงใช้วิญญาณยุทธแล้วเจ้าสำนักจะชนะไหม
เจ้าดูสีหน้านกขาวเท่าซะก่อนตอนแรกเริ่มก็สบายอยู่หรอกตอนนี้หน้าเริ่มตึงเครียดแล้ว
อ๋อ
ดังนั้นเจ้าว่ายังไงล่ะกระแสกระแส
แต่จะ
ทำไมทูบมอดไวขนาดนี้ทักษะวิญญาณที่3บอยบิง
ไม่มีประโยชน์แค่ปีศาจสีม่วงเป็นอดีตกับความเร็ว
ทักษะวิญญาณที่หนึ่ง
เป็นอริ
ภาพมายา
ภาพมายาโอ้
ภาพมายา
เก่งนะ
มีทักษะวิญญาณแบบนี้ด้วย
โดนไหมอย่าเพิ่งโดน
บินได้จ้ะ
ได้แล้วเขากลับหลบได้ราวกับรู้ล่วงหน้าอย่างนั้นแหละ
<laughs> โดนตกให้น้องมีคู่หน่อย
ขวานจักรพรรดิเงินครามของพี่ซานนอกจากเสริมทักษะยังเพิ่มความเร็วได้อีกด้วย
เวียนหัว
ไม่ดูแล้วไม่ดูแล้วครับมันหัว
อุ้ยจะหมดแล้ว ทูบจะหมดแล้ว
ใครแตะใครได้ก่อนจังหวะนี้แหละ
ถังซานครั้งนี้เจ้าหนีไม่พ้นแน่
เจอหลอกไหม
หมดเวลา
ไม่ได้
อุ้ยเกือบหน้าคว่ำ
เจ้าโกงนี่เวลาก้านธูปไม่น่าหมดไวขนาดนี้
ให้อีกหนึ่งก้านธูปเจ้าก็แตะเส้นผมของพี่ซานไม่ได้หรอกมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
เจ้า
เขาพูดถูกพวกเราแพ้แล้ว
แต่ยอมแพ้
ก็ต้องยอมรับ
เจซื่อสัตย์อยู่นะคนเนี้ย
ใช่
แต่เหมือนกับ <laughs> ไม่ค่อยมีเงินนะ
สงสารอยู่นะไม่ต้อง
ใช่
แม่นางไปอ่อนข้อให้แล้ว
อาจจะเอาคืนแล้วให้ด้วยให้หน้าไม้โจเกอร์ด้วย
มาแข่งความเร็วระยะไกลกัน
พอแล้ว เขาแข่งความเร็วกับตระกูลจอมปราดเปรียวย่อมเลือกวิธีที่ถูกต้อง เป็นเจ้าที่ฝึกฝนไม่เพียงพอยังกล้าโอ้อวดอีก ความพ่ายแพ้ไม่ได้น่ากลัวแต่เจ้าต้องหัดรู้จักยอมรับความพ่ายแพ้
โอ้โห
เจ็บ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 
จะไม่คู่กันแล้วบอกกัน
เออเพราะแง่ไม่งอนอะไรอย่างงี้ปะ
เจ็บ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 โอ้โห แม่นางนี่ น่ากลัวชะมัด
ต้องยอมรับว่าฝีเท้าของเจ้าวิเศษมากสนามนี้ข้ายอมแพ้จากใจจริง
เป็นเพราะข้าน้อยใช้เล่ห์เหลี่ยมหากพูดถึงความเร็วไม่มีใครเทียบตระกูลท่านได้
แล้วจะมีประโยชน์อะไรล่ะ ในสี่สำนักเดียวบริวาร ตระกูลจอมปราดเปรียวของข้าไร้ประโยชน์ที่สุด
ท่านแค่ไม่มีพื้นที่แสดงพลังอย่างเหมาะสม
ไหน
ท่านผู้อาวุโสงั้นท่านประลองกับข้าอีกสนามหากข้าน้อยแพ้หวังว่าท่านอาวุโสจะเข้าร่วมสำนักถัง สำนักถังจะเตรียมอาวุธทั้งหมดให้ตระกูลของท่านรวมถึงทรัพยากรที่ท่านต้องการโดยไม่มีข้อเรียกร้องออกคำสั่งใดๆกับตระกูลของท่าน ว่ายังไงครับ
เจ้าหนุ่มเจ้านี่ร้ายใช้ได้เลยนะ
นี่เจ้าสำนักไม่ใช่ข้าว่าเจ้านะหนุ่มสาวจะทะนงตนบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าหากมันมากเกินไป มันจะกลายเป็นหาเรื่องใส่ตัว ความเร็วของนกขาวเฒ่าไม่มีใครเทียบได้ทั้งนั้น
ถ้าหากข้าแพ้ ยินดีทำอาวุธลับครบชุดให้ท่านโดยไม่คิดเงิน หน้าไม้จูเก๋อ1ชิ้นปลอกแขนธนูไร้เสียง2ชุดหน้าไม้ติดหลัง1ชิ้นเงาปรสิตสังหาร1ชิ้นและหน้าไม้ติดขา2ชิ้น
ท่านเจ้าสำนัก หนึ่งชุดที่ว่าอย่างน้อยก็500เหรียญพูดทองแล้วนะ ตระกูลจอมปราดเปรียวมี200กว่าคนนั่นมันตั้ง100,000เลยเนาะ
ท่านอาวุโสว่ายังไงครับ
มั่นใจสุด
ๆใช่มั่นใจว่าจะชนะ
ได้ ข้าจะเดิมพันกับเจ้าสักสนามถ้าหากข้าแพ้ตระกูลจอมปราดเปรียวจะเข้าร่วมสำนักถัง แต่ข้าขอพูดอะไรหน่อยแล้วกัน ถ้าอนาคตสำนักถังและสำนักวิญญาณยุทธเกี่ยวข้องอะไรกัน ข้าจะถอนตัวทันที
ความเป็นไปได้เดียวที่สำนักถังจะมีความสัมพันธ์กับสำนักวิญญาณยุทธคือทำลายมันให้สิ้นซาก
เออ
ท่านผู้อาวุโสเราเริ่มกันเถอะ ใช้เวลา1ก้านธูปเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนกฎ
ในห้องมันแคบไปเราไปประลองกันข้างนอก
ลานเดิมเลย
ครับ เชิญ
ใครจะมาประลองกับถังซานใน EP ได้กันไหนโอ้ยคนหนึ่งไงเลยคนหนึ่งครบ4คนพอดี
ถังซานไม่เหนื่อยเหรอวันนี้พลองมาทั้งวันแล้วนะ
เก่งอันนี้ก็จุดธูปอย่างเดียวเลย
<laughs> ธูปนี้ขายดีไหม อ๋อ โอเค เฮ้ยหายไปแล้วไวมาก อู้
โอ้โหขนาด
นี่เขาก็เก่งอยู่นะ
ขนาดใช้เนตรสีม่วง
ยังดูเกือบไม่ทัน ไวอยู่นะ อู้มีกระต่ายด้วย
เสี่ยวอูอยู่ในนี้เฉย
ใช่ เพราะว่าเขามีพลังของเสี่ยวอูไง เขาก็คือเสี่ยวอูไงเสี่ยวอูคือเขาเขาคือเสี่ยวอู
ได้ ใช้แขนซ้ายวะแขนซ้ายลาย
ทักษะกระโดดวิญญาณที่หนึ่งกระต่ายอรชร
นี่กระต่ายอรชรอะไรนะ <laughs> ไม่ได้ยิน ตั้งใจฟัง
เร็วเหมือนกัน
ได้
เคลื่อนที่พริบตาอันตรายมาก แต่แค่เคลื่อนไหวหน้าเงาพรายหลบไม่พ้นแน่
เคลื่อนที่ในพริบตากัน มิน่าเจ้าถึงมั่นใจนัก น่าสนใจ ข้าอยากเห็นนักว่าเคลื่อนที่พริบตาของเจ้าจะหลบได้สักกี่ครั้ง ระวังล่ะ
จะไม่มีสีแดงนะ <laughs> ทำไมถังซานไม่โชว์วงแหวนวะรู้สึกเหนือกว่าวะถ้าโชว์วงแหวนอะอยากให้น้องโชว์อะ
เดี๋ยวจะช็อกก่อน
ทุกคนจะช็อกไหมว่าอุ้ยสีแดงมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย ไหน อุ้ยปีกสีเขียวเรืองแสงด้วย โว้เกือบโดนหน้า ยังไง นี่
พอข้าบรรลุความสามารถทักษะเคลื่อนที่พริบตาก็แข็งแกร่งไปเท่าตัวพลังวิญญาณเพียงนิดเดียวก็ใช้ติดต่อกันได้
โอ้
โอ้โอ้เวียนหัว คนดูเวียนหัว
ไปแล้ว พี่ชายเปลี่ยนทิศเคลื่อนที่พริบตาไม่หยุดจะพ้นการไล่โจมตีได้
เฮ้ย นี่คือวิญญาณยุทธของนกขาวเฒ่าที่เพิ่มความเร็วบริสุทธิ์ขึ้น ถ้าเขาใช้ทักษะวิญญาณแล้วก็
โอ้โหโคตรโหด
นี่คือความเร็วของตระกูลจอมปราดเปรียวระดับวิญญาณพรหมยุทธ์ใช้เนตรปีศาจสีม่วงกับพลังจิตระดับสูง ทำได้แค่ไล่ตามเงาของเขา
ใช้เคลื่อนที่พริบตาเป็นร้อยครั้งไม่เห็นผลาญพลังเจ้าเลย เจ้าน้อง เจ้าเก่งมาก ดูท่าข้าต้องเอาจริงเอาจังสักหน่อย
โอ้เมื่อกี้ยังไม่เอาจริง นี่
ถังซานแพ้แน่
อย่าเพิ่งตัดจบ